สวัสดีกันด้วยนะครับกับช่องนายช่างนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การเชื่อม นะครับงานเชื่อมนะครับงานเชื่อมแก๊สนะครับ สำหรับงานเชื่อมแก๊สนะครับ สำคัญคือ มันมีแก๊สนี่ตัวนี้เป็นแก๊ส LPG นะครับเอาตัวนี้นะครับเครื่องเชื่อมแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ไว้เชื่อมท่อ ทองแดงทองเหลือง ท่อเหล็กนะครับ ประสานนะครับ ใช้ความร้อนประสานนะครับ จุดสำคัญก็มีอยู่หนึ่งถังออกซิเจนครับ ถังออกซิเจนนะครับตัวนี้ถังออกซิเจนตัวนี้นะครับ ตัวถังออกซิเจน วาล์วลดแรงดันออกซิเจนนะครับ ตัวปรับแรงดันนะครับ แล้วก็เกจ2ตัวนะครับเกจด้านนี้ บอกปริมาณของลมออกซิเจนในถังนะครับ ตัวนี้คือบอกปริมาณด้านนอกนะครับ ครับผมวาล์วออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนเราปรับ <coughs> ประมาณ ให้ทางออกประมาณ5นะครับประมาณ5ก็พอนะครับ5ไม่เกิน10นะครับเวลาเราปรับนะครับง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราใช้ปริมาณลมไม่เยอะมากครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือมีอยู่ในถังนะครับ ประมาณพันกว่านะครับพันกว่าปอนด์นะครับ ออกซิเจนนี้มา LPG ตัวนี้ครับเป็นคัต LPG นะครับเป็นถังปิกนิกนะครับ เป็นถังปิกนิกที่ใช้ทั่วไปแล้วก็มาใส่เกจลดแรงดันนะครับ มาเกจลดแรงดันเราไม่ต้องปรับมากนะแก๊สใช้ไม่เยอะนะครับ ถ้าไม่พอให้เรากดเข้านะครับ ถอย เข้าคือเพิ่มถอยคือลดนะครับง่ายๆนะครับ การใช้งานนะครับ การใช้งานทุกครั้งนะครับต้องมีการปิด ที่วาล์วนะครับ ตัวแล้วก็ ดูเข็มนะครับว่ามันขึ้นเท่าไหร่นะครับ พอเราเปิดปั๊บเข็มมันจะขึ้นนะครับ เข็มขึ้นนะครับ ทั้งสองตัวนะครับง่ายๆนะครับ ทุกครั้งอย่าลืมปิดนะครับ มันจะรั่วหมดหรือว่าหายไปหรือว่าอันตรายด้วยนะครับทุกครั้งปิดและเปิดนะครับ วาล์วถ้าเราตั้งค่าไว้แล้ว เราไม่ต้องปรับก็ได้ครับผมไม่จำเป็นไม่ต้องทำตามสูตรครับ ถ้าเราตั้งค่าไว้แล้วสมมติว่าเราต้องการประมาณ7ก็เราจะตั้ง7ไว้ตลอดเราแค่ปิดตัววาล์วนี้ครับแล้วก็เราไปคลายที่ตัว ตัวหัวเชื่อมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลอง มาดูไฟนะครับไฟที่ตั้งนะครับ เดี๋ยวผม ต่อก่อนนะครับ มีเครื่องมือก็มี คัตเตอร์นะครับมีท่อนะครับ มีท่อนะครับ มีท่อทองแดงเดี๋ยวผมตัดต่อสัก2ชุดนะครับ บานนะครับ การต่อท่อทองแดงนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่อง safety นะครับ โอ้ยถังดับเพลิงเลย อย่าลืมเรื่อง safety ถ้าเกิดเราทำงาน ใช้กับแก๊สนะครับอย่าลืมเรื่อง safety ตัวนี้นะครับซื้อเก็บไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ก็คือตัวนี้นะครับถังดับเพลิงของผมมันเป็นรุ่น ดับ ไฟได้ด้วยนะครับดับสายไฟได้ด้วยนะครับ หมายถึงว่าไฟฟ้าช็อตดับได้ด้วยตัวนี้ครับตัวนี้ถังละ 1,900 บาทนะครับผมซื้อมาใช้นะครับ ตัวนี้นะครับอย่าลืมถังดับเพลิงครับเอาไว้ใกล้ตัวครับเผื่อพงไหม้นะครับไหม้บ้านนะครับ ครับโอเค ถังดับเพลิงไปแล้วเรื่องอะไรครับ ผมกดว่าอะไรครับ โอเคต่อกันนะต่อขยาย ท่อเพื่อมาต่อนะครับ เอานี้นะครับ ตัวนี้ผมเมื่อก่อนเคยมี อิมพีเรียลนะครับ2 อันหายหมดครับ ไปทำงานร่วมกับคนอื่นครับหายหมดครับอิมพีเรียล 4,000 กว่าครับ เลยมาเล่นอีเชเฟิร์สครับ1,000 กว่าบาทครับในกล่องมี ตัวยึดท่อ มีบานมีคัตเตอร์นะครับ1,000 กว่าบาท แนะนำนะครับเอเชเฟิร์สนะครับ ถ้าเป็น DSZS ถูกกว่าครับผมคุณภาพใช้งานได้สมราคาครับ ชุดหนึ่งประมาณ ตัวหนึ่งประมาณ500แต่ก็ให้มาชิ้นเดียวนะครับ เอเชเฟิร์สมี3ชิ้นนะครับ 1,700นะครับ1ครับ2ครับ3ชิ้นครับ เข้าใจกันนะครับ ตัดนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับมันจะมีร่อง มันมีร่องรอยใส่แล้วมันจะวิ่งนะครับเห็นไหมมันวิ่ง มันจะมีลูกกลิ้งอยู่ฝั่งนี้นะครับตัวนี้เป็น ทัสโก้นะครับทัสโก้นะครับ เกาะนะครับเกาะดูนะเกาะ พอเริ่ม หนักมือนิดๆนะครับแล้วก็หมุน หมุนนะครับหมุนหมุนดูเส้นดูเส้นนะครับ ดูเส้นนะครับ รอบสองถ้าเข้าเส้นเดิม กดเข้าไปครับหมุนนะครับ หมุนนะครับดูเส้นนะครับ ตัวนี้ทัสโก้นะครับ เห็นไหมฮะ พลาดเลยเห็นไหมฮะ เส้นวิ่งเลยนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับเอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เห็นไหมครับมันจะมีวิ่งเห็นไหม1 2 3 4ไม่ผ่านครับตัดใหม่ครับ ครั้งแรกกดให้หนักนะครับกดให้หนักนิดนึง กดให้หนักนิดนึงครับ นะครับ ถ้าไม่วิ่งเส้นเดิมตัดไม่ได้นะครับ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องมือน่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตัดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ไปไม่น้อยนะครับติดตามนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็หัวตอกนะครับหัวตอก มันมีหลายเกรดหลายราคาตัวไปเอาหัวตอกนู่นดิ นะครับนี่ของนายช่างนะครับเอามาเป็น ทำให้เพื่อนดูนะครับ หัวตอกนะครับหัวตอกครับหัวตอกตัวตอกครับอยู่ไหนครับ อยู่ไหนนะครับอีกอันครับ เอากันสดๆนะครับไม่มีครับในนั้นไม่มีไม่ใช่นะครับ ต้องหานะครับ ตอกนะครับตัวตอกนี่ตัวตอกนะครับตัวนิดๆตัวตอก นี่ก็คือหัว ตัวแก๊สนะครับตัวแก๊ส เราแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับว่าขนาดมันจะมีขนาดหัวแก๊สนะครับหัวแก๊สนี้นะครับ หัวแก๊สนี้นะครับ หัวแก๊สนะครับนี่ครับมันจะมีเบอร์อยู่ที่ตัวมันนะครับของผมมันเบอร์มันเลือนแล้วอันนี้เบอร์4นะครับเบอร์4อันนี้เบอร์4อันนี้เบอร์3นะครับ อันนี้เบอร์4เบอร์3อันนี้เลือนแล้ว ดูไม่ออกแล้ว อันนี้หัวนี้นี่หัวที่ผมใช้อยู่ นะครับประมาณเบอร์4ครับ เพราะมันเลือนแล้วครับ เบอร์4เบอร์2นะครับตอนนี้เบอร์2เบอร์2ที่ผมใช้อยู่นะครับหัวเบอร์2นะครับเดี๋ยวผมช่วยดูนะครับ โอเคนะครับต่อครับต่อ ตัดต่อครับ ไม่ได้นอกเรื่องนะครับ ลวดเชื่อมมันจะมี2รุ่นนะครับที่นิยมใช้นะครับ เฮอริสนะครับกับอีกลวดหนึ่งเป็นลวด 100% ผมไม่รู้ว่าเป็นของยี่ห้ออะไรครับของบริษัทนิยมใช้นะครับเป็นลวดกลมๆนะครับ ตัวนู้นก็โอเคอยู่เหมือนกันครับโออยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเรา ถ้าในท้องตลาดมันมีเยอะกว่าเพื่อนก็คือยี่ห้อเฮอริสนะครับเฮอริส ท่อนะครับ เอาท่อมาต่อกันนะครับ ด้วยกันนี้นะครับ นี่นะครับ เอเชียเฟิร์สนะครับเปิดครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาครับล็อก1/2โอเค ว่าปืด เอาท่อครับมาดูครับโอเคพอประมาณ เดี๋ยวมันจะนั่งนะครับก็ตอกหนักนะครับมันจะนั่งครับ เดี๋ยวมันจะนั่งนะครับ ครับ ปืดครับ ครับนี่ครับ ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกนะครับ หมุนนะครับ ตอกหมุนนะครับ ถ้าไม่หมุนมันจะแข็งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นอีกแบบนะครับ แบบบีบ แต่ว่ามันจะไม่แน่น มันจะไม่พอดีนะครับ ปืดปืดออกไม่ออกครับโยกเอาครับโยกเอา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 ครับ โอเคเสียบอีกที นะครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว ใส่ครับลองดู เสียบพอดีนะครับ หนึ่งตัวใช้เอเชียเฟิร์สนะครับจับ โอ้โหครับโอ้โห ออกครับครับปูปู เดี๋ยวเชื่อมให้ดูนะครับปืดปืด ปืดครับโอเคครับ โอเคเดี๋ยวเอาตัวจับ DSS ครับ